แต่ไม่รู้โดนดัดแปลงอะไรมานะครับผม ปรับได้หลายสีมากนะครับ โอเค อาการแบบนี้น่าจะอาการน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ไอ้เส้นสีแดงเนี่ยคือเส้นที่เขา modify มานะฮะ แล้วก็ด้านหน้าที่เขาแปลงนะครับ ก็คือเจาะหลอดไฟเพื่อแสดงฐานะนะครับ ผมแล้วก็ modify switch ตรงนี้นะฮะ เพื่อให้มันกดสั่งงานได้แบบเนียนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรื้อออกใหม่หมดเลยครับผม สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมอยู่กับตัวเครื่องเสียง Sherwood นะครับ เป็นรุ่น อาร์ ดี เจ็ดห้าศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นฮิตเหมือนกันนะครับ คนนิยมใช้รุ่นนี้กันเยอะครับผม ตัวนี้นะครับ พี เอฟ ซี ทางกรุงเทพนะครับ ส่งมาซ่อมนะครับผมขับรถมาส่งมาซ่อมถึงหน้าร้านเลยทีเดียวนะครับผมบอกว่าเพิ่งได้เครื่องนี้มานะครับ จากคือซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วเผอิญว่าเครื่องมีปัญหาครับผม คือตัวเนี้ยที่เขาบอกว่ารายการเนี้ยฟังก์ชันการทำงานต่างๆของตัวเครื่องเนี่ย อาร์ ดี ศูนย์สาม เนี่ยมันเคยเป็นรุ่นท็อปในอดีตนั่นก็คือพวก Dolby ดี ที เอส อะไรพวกเนี้ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ เสียงคือบอกว่ามันจะดังทุกลำโพงทั้ง ห้า ตัวเลยนะครับ ดูหนังระบบ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งเครื่องจริงนะฮะจะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Channel หลังจากดูหนังได้สักพักเครื่องที่ดัดแปลงมาก็ตัดไม่เป็นไม่แยกเป็น ห้าจุดหนึ่ง ก็คือเสียงออกเท่ากันหมดทุกตัวนะครับผม เหมือนเครื่องนะครับจะถูกดัดแปลงมานะครับ ไม่ใช่เครื่องแบบการทำงานแบบเดิมๆ original นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด test ให้ดูนะ ก่อนอื่นนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองดูซิมันเป็นยังไง เปิดเครื่อง นี่นะครับ standby กดปุ๊บ เฮ้ย มันมีไฟอย่างนี้ได้ไงครับผม มันไม่มีไฟอย่างนี้นะ ของเดิมๆนะครับผม เดิมๆจะไม่มีไฟนะครับระบบต่างๆก็คือปุ่มมากดได้นะครับผม ฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ตอนนี้ผมต่อสัญญาณเสียงเข้าช่อง ซี ดี แล้ว แต่มันไม่มีเสียงครับ เนี่ยเร่งให้สุดก็ไม่มีเสียง ทีนี้ผมลองทดลองดูก็คือย้ายสัญญาณเสียงเข้าช่อง external input นะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ นี่นะครับ เนี่ยมันจะมีเสียง แต่ว่าโหมดพวกนี้จะใช้ไม่ได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับผม มันจะไม่มีผลเลย เพราะว่าถ้าเป็น external input ก็คือตามสัญญาณเสียงเลยนะครับ แต่ว่าถ้านอกจาก external input ก็คือไม่มีสัญญาณเข้าเลยนะ เอฟ เอ็ม ดี วี ดี อาร์ ซี เอ อะไรพวกเนี้ย ไม่มีเสียงเข้านะครับผม คือไม่มีเสียงออกนั่นเองนะครับ ทั้งเข้าทั้งออกไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ผมไปเอิญเนี่ย มันแปลกตรงนี้ครับผมเห็นไหมเดิมช่องนี้เป็นช่องหูฟัง นะฮะ แต่ไม่รู้โดนดัดแปลงอะไรมานะครับผม ปรับได้หลายสีมากนะครับ โอเค อาการแบบนี้น่าจะ อาการน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในของตัวเครื่องกันดูนะครับผม อันนี้คือ volume มัน control ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นโหมด external input ก็คือ สัญญาณเสียงเข้ามายังไงก็ออกไปอย่างนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ มาดูด้านในกันเลยครับ เปิดเครื่อง ว้าว เจอแล้วครับผม เจอของแท้แล้วของแท้ ดูครับ สายโมสายแปลงนะครับ สาย modify อยู่ที่ตรงนี้แล้วครับผม อืม ไม่รู้ต่ออะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดแปลงนะครับผม เดิมๆจะไม่มีนะฮะ เอาสิครับ งานเข้าแล้วแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะถูก นี่ เห็นไหมครับ ถูกเดินสายมา ไอ้เส้นสีแดงเนี่ย คือเส้นที่เขา modify มานะฮะ คือต่อสายมา เรามาต่อเข้ากับตรงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวต้องแกะให้ดูนะว่าเขาต่อกันยังไง มาโมที่สวิตช์ของเราด้วยเดิมๆเนี่ย แล้วตรงนี้ เหมือนวิ่งเข้ามาตรงช่องไอ้พวก optic ด้วยนะครับ นี่ ช่องพวกนี้ เอาสิครับผม งั้น งานนี้เดี๋ยวต้อง รื้อออกใหม่นะครับผม ระบบเดิมคงต้องรื้อออก เพราะว่า มันไม่ใช่ ของเดิมๆ คือพี่เจ้าของเครื่องเขาต้องการให้เครื่องมันกลับมาเหมือนเดิม ใช้งานได้เหมือนเดิมสเปคตามโรงงานเลย ไม่ใช่แบบว่าขอแค่เสียงออก คือประมาณขอแค่เสียงออกนี่ใครก็ทำได้นะครับ หลายๆช่างหลายคนก็น่าจะทำได้ แต่เนี่ยถ้าต้องการให้มันเดิมๆ original เนี่ย ก็ต้อง ใช้ความพยายามหน่อยครับผม เพราะว่านี่เห็นไหมฮะ ตัวซ็อกเก็ตตรงเนี้ยไม่ได้เสียบเข้ามา เพราะว่าบอร์ดเนี้ย เป็นบอร์ดดิจิตอลนะครับ ก็คือ ไอ้พวก เอช ดี เอ็ม ไอ ระบบเสียง Dolby Digital อ่ะจะอยู่ที่บอร์ดนี้ แต่เนี่ยไม่ได้เสียบมาเลย ว้าวว้าวว้าว ทำไมทำอย่างนี้ล่ะนะครับ อันนี้เหมือนหลอกขายให้กันนะครับ พี่ก็บอกว่าโดนหลอกขายมา อันนี้พี่ก็ พี่เขาก็ได้มาแบบหลอกๆแล้วครับผม เดี๋ยวต้องมาแก้ไข modify ให้ใหม่นะครับ ให้กลับมาเหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะทำสำเร็จไหม ภารกิจนี้ ไปลุยกันเลยครับตอนนี้นะครับผมก็รื้อออกมาถึงระดับนี้แล้ว ผมก็เลยอยากให้ทุกคนได้ชมครับว่างานเขาเนียนจริงๆครับ โอ้โห ทำไปได้ไงเนี่ย คือในตัวนี้เป็นบอร์ดแปลงนะครับผม บอร์ดแปลงสำหรับ เอ่อ เครื่องเสียงพวกระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ นี่นะฮะ มี ดี ที เอส เนี่ยเห็นไหม ทู ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยนะฮะ สามารถถอดรหัส ดี ที เอส ได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ทำไมการทำงานของเครื่อง อย่างว่าครับผมมันไม่สอดคล้องกับตัวหน้าจอนะครับ เพราะว่าหน้าจอเราสามารถปรับเปลี่ยนโหมด อ่า Dolby ดี ที เอส อะไรต่างๆ คลาสสิกอะไรได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันทำได้แค่อย่างเดียวคือถอดรหัส ดี ที เอส ได้อย่างเดียว ก็คือสำหรับดูหนังนะครับ ก็รับได้ทั้งนี่นะฮะ Optical Coax นะครับ นี่ฮะแปลงอย่างเยอะเลยครับผมดูสิฮะ งานเทพจริงๆนะ ของแท้ของแท้ แล้วก็ด้านหน้าที่เขาแปลงนะครับ นี่ ก็คือเจาะหลอดไฟเพื่อแสดงฐานะนะครับ ของตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็ modify switch ตรงนี้นะฮะ เพื่อให้มันกดสั่งงานได้แบบเนียนๆเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องรื้อออกใหม่หมดเลยครับผม ดูจากสภาพเครื่องก็ออกไซด์นะครับผม ความชื้นเริ่มกินแล้วครับ อันตรายอันตรายนะครับ ไม่นานนะครับ ใช้ได้อีกไม่นานถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องขูดได้พวกความชื้นนี่ออก แล้วก็เคลือบน้ำยากันความชื้นให้ใหม่นะครับ ถึงจะอยู่ได้นานๆเลยนะครับ อันนี้ก็คงต้องรื้อออกนะครับ เดี๋ยวมาทำให้มันเป็น standard นะครับ เดิมๆ ส่วนตัวนี้นี่หัวใจหลักอยู่ตรงนี้ครับผม ต้องให้มันกลับมาใช้งานได้นะฮะ นี่นะ อันนี้บอร์ด นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เพราะว่ามันรับสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ว่ามันยังมีพวก ดี เอส พี อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ควบคุมการทำงานของระบบเสียง โอเค เดี๋ยวเราจัดการเครื่องนี้ก่อนนะครับ มาลองดูกันว่ามันจะกลับมาใช้งานได้ปกติไหมนะ รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม โอเค ลุยกันเลยครับ มารับชมกันต่อครับ ตอนนี้คือผมเนี่ยนะครับ ทำการซ่อมหลายๆจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอร์ดดิจิตอลบอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับผม ก็แก้ไข ทั้งเติมตะกั่วใหม่เข้าไป แล้วก็ จุดที่เขาวายสายมานี่นะครับผมก็ทำการแก้ไขใหม่ หรือระบบเดิมออกนี่นะฮะ เนี่ย บอร์ดแปลงนะครับผม แปลง ดี ที เอส นะครับ อันนี้ก็รื้อออก ชุดขยายไล่เช็คแล้ว แก้ไขให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมจุดไหนตะกั่ว เริ่มหลุดล่อมรูดเริ่มแคลกแล้ว ก็เปลี่ยนใหม่ครับผมก็เติมเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้บอร์ด Input นะครับของระบบภาพนะครับ อันนี้ก็ ไล่ย้ำเติมตะกั่วให้ใหม่นะครับมาพอมันอายุการใช้งานมันเริ่มนานแล้ว อันนี้ speaker นะครับ ก็ไล่เก็บใหม่เลย อันนี้ของ room สอง และที่สำคัญอยู่หน้าจอเนี่ยฮะ ไอ้ที่มันขึ้นออกไซด์นะครับ อันนี้ผมก็ ขูดนะครับ ขูดออกแล้วก็เคลือบน้ำยากันความชื้นให้ใหม่นะครับ เราแก้สวิตช์ตรงเนี้ยที่เขา modify มา ตรงด้านหน้าเนี่ยก็เป็นรูโบเลยนะครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาอุด ให้ซะหน่อยนะครับ เดี๋ยว จิ้งจกจะเข้าไป โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว Sherwood ตัวนี้ ก็ทำไปเยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวเรา มาลองประกอบดูแล้วก็ มาลอง test ดูอีกรอบครับผมว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนผมได้ประกอบตัวเครื่อง Sherwood นะ อาร์ ดี เจ็ดห้าศูนย์สาม แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่ามันจะมีเสียงไหมครับผมนะ เพราะว่าตัวเนี้ย modify ไปเยอะนะครับ กว่าเราจะทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย มันเป็นงานยากจริงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวลุ้นกันครับ เปิดเครื่อง ลุ้นครับลุ้น เดี๋ยวลองดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาสัญญาณเข้าช่องนี่นะฮะ อนาล็อกดูนะครับ ว่าเสียงจะปกติไหม หลังจากที่เราแก้หลายส่วนเลยครับผม แก้ไปทั้งหมดหมดทั้งเครื่องอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู นี่
When it burned, well, I cried 'cause I heard it
โหมด เสียงมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับผม สเตอริโอ multi-channel นะครับ
with you.
Auto Surround
Eyes feel you here
นี่มันต้องโหมดต่างๆ มันต้องมีผลนะครับผม
me.
ไม่ใช่ว่าเสียงออกเท่ากันหมดเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ สเตอริโอก็จะแยกออกเฉพาะคู่หน้านะครับ ส่วน multi-channel นี่ก็ออกทุกตัวนะครับ
But you never true in the games you play. You would always win, always win.
นี่แหละที่เราต้องการครับผม คือระบบดิจิตอล Dolby เดี๋ยวเราไป test ในโหมด เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ
Face when it burned, well I cried 'cause I heard it screaming.
โอเค เดี๋ยว test เอช ดี เอ็ม ไอ ดูนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ช่องวิดีโอสองเห็นไหมขึ้นสัญลักษณ์ Dolby เมื่อกี้นี่นะ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูครับ นี่ครับ คือต่อเล่นกับแผ่นบูเลนะครับ บี ซี เอ็ม Dolby นี่นะครับผมใช้งานได้ทุกโหมดนะฮะเสียงออกปกติเลยนะครับ Auto Surround พวกนี้นะครับผมเราก็มาปรับเล่นที่ตรงนี้ได้ สอง Channel นะครับ โอเคสำหรับ Sherwood เครื่องนี้นะครับผม ใช้งานเป็นปกติแล้วนะครับผม สามารถส่งกลับนะครับ หาพี่เจ้าของเครื่องได้แล้วนะครับเพราะว่าข้างในดูสิครับ ที่เราทำไป นี่ บอร์ดตรงนี้ก็ยกออกเหมือนเดิมนะครับให้มันเหมือนเดิม standard มากที่สุดนะครับ กว่าจะสำเร็จนะครับผมใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราอัดคลิป ให้ดูไม่กี่ชั่วโมง แต่ที่จริงเราใช้เวลาในการ ซ่อมเนี่ย เกือบทั้งอาทิตย์นะครับผมไม่ได้ซ่อมง่ายๆเลยสำหรับเครื่องเสียง AVR พวกนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเครื่องเสียงพี่ๆท่านใดมีปัญหานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามช่องทางที่ขึ้นไว้ณตอนนี้ได้เลยนะครับผมมีทั้งช่องทาง ไลน์ Facebook นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับผมก็มีนะครับ โอเคครับผม สำหรับ Sherwood ตัวนี้ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
But you never you in the games you play, you would always win, always win. But I set fire.